เกิดเป็นชายชาติทหารพันนักรบ ยอมพื้นดินกลบไม่ยอมสยบให้ข้าศึก จะหยัดยืนปกป้องพื้นแผ่นดิน นี้ ใครรุกรานใครย่ำยีสู้ไม่หวั่น ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทยเหนือหัว สละชีวิต ให้หมดทั้งตัวและหัวใจ เป็นนักร้องคือนักรักอาจคนละเส้นทาง แต่สำนึก ในจิตใจยัง อยากตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกินเป็นสุขสบายแต่ใจ เหมือนเป็นหนี้ จึงแต่งเพลงนี้เพื่อมอบแด่เธอผู้กล้า เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทยพื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้
ฐานที่แพร่วายมลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้
ให้ลุยต่อไป
ได้ค้ำคูณ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู
ย่อมเทิดทูนแทนชาติ
้
ที่จากไป
ขอให้เพื่อนอยู่
เรียนท่านพลโทพูนศักดิ์สมบูรณ์
ให้จบสิ้น สันติภา
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก
พ
และประธานชมรมคนรักพันสอง ประธานในพิธีที่เคารพ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมพันโทพลชัยแมวชาลี รองประธานชมรมคนรักพันสอง ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพ ของร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องในวันนี้ โดยดำเนินขั้นตอนต่างๆตามประเพณีนิยมท้องถิ่นจากข้อมูลที่เจ้าภาพเตรียมไว้ให้ขอกราบขอบพระคุณท่านพลโทบุญศักดิ์สมบูรณ์ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกและประธานชมรมคนรักพันสอง ที่ท่านสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในวันนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเป็นเกียรติในงานบำเพ็ญกุศลศพของร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องในวันนี้ รวมทั้งขอขอบคุณ ครับเจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะบริจาคทรัพย์และสิ่งของ เพื่อเป็นสาธารณกุศลให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆดังนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับถวายวรรณวารีเป็นจตุปัจจัยพร้อมพัดลม2 เครื่อง ลำดับที่สองนะครับ มอบให้ชมรมคนพันหนึ่ง
ครับผมมองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
มอบให้ชมรมคนรัก1,200ครับเรียนเชิญตัวแทน ชมรมคนรัก1,200ครับ
ครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
ลำดับต่อไปนะครับมอบให้ชมรมเครือข่าย ทหารผ่านศึก อุบลราชธานีนะครับ
ครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
ลำดับต่อไปนะครับมอบให้ คณะทบ123อุบลราชธานี
ขอกราบวิงวอนได้โปรดเห็นใจให้ความเมตตาครอบครัวพี่น้องทหารกล้าเมื่อถึงเวลา
เรียนเชิญครับ
ปลดประจำการ บ้างก็สุขีบ้างก็ไม่ดีทุกทรมานไรที่ทำกินถิ่นฐานบางคนทำงานรับจ้างทั่วไป
มองครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ
ย้อนในอดีตเหล่านักรบ
ครับต่อไปเป็นมอบพัดลมนะครับ
ทหารกล้า
มอบให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอุบลราชธานีเป็นพัดลม3 เครื่อง
ด้วย เพื่อรักษาพื้นแผ่นดิน
นะครับ แล้วก็มอบให้ศูนย์อนามัยชุมชนหนองกอก
ไทย หลายคนพิการต้องสูญเสียแข
เป็นพัดลม2 เครื่อง ต่อไปมีชมรมหน่วยงานต่างๆจะได้มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์ช่วยเหลือ
นขา ไป พวกเราไม่เคยเสียใจเพราะเลือดทหารไทยเราพร้อมยอมพล
ให้กับครอบครัว ของผู้วายชนนะครับจำนวน 7 รายการนะครับ
ี เส
ลำดับแรกนะครับ
รีภาพที่เราเรียกหา
ชมรมคนรัก 1,200จะได้มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์
สยา มประเทศได้มา
ช่วยเหลือให้กับครอบครัว นะครับ
แลกด้วยน้ำตา
โดยพันเอกเจนรงค์มาจันทร์รองประธานชมรมที่ร่วมทำบุญกันมานะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 27,500 บาทนะครับ ในนามเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณ พันเอกเจนรงค์มาจันทร์รองประธานชมรมคนรัก1,200ไปณที่นี้ด้วยและอบ123นะครับ จะได้มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับครอบครัวโดยร้อยตรีประเสริฐพอศรีประธาน สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัดจำนวน 30,000 บาทนะครับ เรียนเชิญตัวแทนนะครับพันตรีลังสฤษดิ์พลศักดิ์ เป็นผู้มอบนะครับเชิญครับ ครับในฐานะ ร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องนะครับเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญชมรมศิษย์เก่าชมรมศิษย์เก่าวัดโนนรังน้อยอำเภอม่วง30เฉพาะช่วยเหลือครอบครัว ร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องนะครับเรียนเชิญตัวแทนครับ เรียนเชิญท่านพลตรีอิทธิศักดิ์พลศรีนะครับประธานชมรมคน1,001นะครับเป็นผู้มอบเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ชมรมเครือข่ายทหารผ่านศึกอุบลราชธานีนะครับจะได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือโดยพันตรีจำลองคำวงประธานชมรมเรียนเชิญครับ
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก ถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
ครับในนาม จากกองการ ราชหนึ่ง กรมทหารราบที่1ครับ
แถว หยุด ขวาหัน แสดงความเคารพประธานในพิธี ยก ขึ้น อังอัน ทำความเคารพผู้วายชน ยก อึบ ขวาหัน
นางวันเพ็ญ
หน้าเดิน
สอดส่องสกุลเดิมอินทประเสริฐปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คนตามลำดับดังนี้ 1. นายธนพลสอดส่องสมรสกับนางสุภวรรณสอดส่อง ประกอบอาชีพส่วนตัวขณะนี้ท่านได้บวชหน้าไฟ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ 2. นางสาวชลดามาทลิตสมรสกับนายจักรีมาทลิตประกอบอาชีพส่วนตัว ประวัติการรับราชการ ร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่อง ได้เข้ามาเป็นทหารตามพระราชบัญญัติการรับราชการทหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ในตำแหน่งลูกแถว สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 และปลดประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ขณะนั้นหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 ได้เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกทหารกองหนุนเข้ารับราชการ เจ้าตัวก็สามารถสอบคัดเลือกได้ และเข้ารับ การบรรจุรับราชการในตำแหน่งพลยิงหมวดเครื่องยิงลูกระเบิดสังกัดกองร้อยอาวุธเบาที่ 2 อัตราสิบเอก และเมื่อปี 2541 ได้ปรับย้ายหน่วยมารับราชการที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 ซึ่งเป็นหน่วยกองพันเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 รับราชการอยู่หลายปีจนเกษียณอายุร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องถือได้ว่าเป็นนักรบชายชาติทหาร โดยแท้ ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนตามคำสั่งกองทัพภาคที่ 2และคำสั่งกองกำลัง ปี 2527 ปฏิบัติหน้าที่ในร้อยรอ 6011 บริเวณช่องพระพลัยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ปี 2530 ปฏิบัติหน้าที่ในร้อยรอ 6011 บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้น แต่สิ่งที่เจ้าตัวภาคภูมิใจมากก็คือ การที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในกองกำลังรักษาสันติภาพ ของสหประชาชาติ เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาประชากรที่ประเทศติมอร์ตะวันออก ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2543 จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2544 จนเป็นที่กล่าวขานและได้รับความชมเชยจากทั่วโลกจนเข้าทุกวันนี้ นายทหารผู้ผ่านศึกนอกประจำการผู้วายชน โดยชุดสดุดีเชิดชูเกียรติจากเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยพันตรีจำลองคำวงศ์ ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดอุบลราชธานีขอเรียนเชิญครับ
ไม่ใช่ทุกชีวิตที่จะได้สิทธิ์ ยืนหยัดอยู่ในศึกดุจผู้กล้าเสียงปืนแทนบทสนทนาฝุ่นควันหนาคือฉากวิวาท รอยแผลนี่คือเรียนกล้า หยดเลือดนั้นคือคำสาบาน19,000เขตคำขานให้โลกได้จดจำว่าข้าคือ ตำนานเพียงคนธรรมดาหรือจะเป็นแอกมาเกียรติยศแด่ทหารกล้าไม่ใช่ได้มา เพียงคำลือ แม้ยามทรงบกศึกจบลงไป ผ่านศึก ผู้ที่แลกชีวิตมาเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ ความสงบสุขในวันนี้คือสิ่งที่พวกเขาแลกมาเกียรติยศแด่ทหารกล้าไม่ใช่ได้มา เพียงคำ
หยุด ไป ทำความเคารพ อดีตนักรบราชผู้วายชน ตรงหน้าเกียรติ มือลง
ไม่ใช่ทุกชีวิตที่จะได้สิทธิ์ ยืนหยัดอยู่ในศึกดุจผู้กล้า เสียงปืนแทนบทสนทนาฝุ่นควันหนาคือฉากวิวาท
ผู้ทรงคุณยศพิเศษกองทัพบก
รอยแผลนี่คือเรียนกล้า
ประธานชมรมคนรักพันสอง
หยดเลือดนั้นคือคำสาบาน
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพของ ทหารผ่านศึกนอกประจำการผู้วายชนม์ ร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่อง เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรม และเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ผู้วายชนม์ ผม พันตรีจำลองคำวง ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการ จังหวัดอุบลราชธานี ขอกล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติ แด่ผู้วายชนม์ดังต่อไปนี้ ท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ทหารผ่านศึกนอกประจำการ ร้อยตรีทนงศิลป์สอดส่องผู้วายชนม์ ในขณะที่รับราชการเป็นทหารอยู่นั้น ได้ออกปฏิบัติ หน้าที่ราชการสนามในการป้องกันประเทศ ในบริเวณพื้นที่ เขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3ตามคำสั่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2ในขณะที่ออกปฏิบัติราชการสนาม ในการป้องกันประเทศ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง อดทนกล้าหาญและเสียสละเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับพระราชทาน เหรียญราชการชายแดน เหรียญพิทักษ์เสรีชน และได้รับบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ 3 เลขที่ 143486/63 ลงวันที่ 5 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2563 ทหารผ่านศึก เป็นผู้มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติเป็นทหารของชาติศาสน์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจร ศักดิ์ขจาย แม้วายวา คนรุ่นหลัง ยังเทิดทูนตระกูลกู้ เพื่อเป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของผู้วายชนม์ กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธี ได้กรุณายืนไว้อาลัย แด่ดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกนอกประจำการ ร้อยตรีทวีสินสอดส่อง เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยเสียงแตรนอน ขอเรียนเชิญครับ
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก และประธานชมรมคนรัก1,200ที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ และในโอกาสนี้ กระผมขอเรียนเชิญท่าน พลโทบุญศักดิ์สมบูรณ์ ประธานในพิธี กรุณาได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และประกอบพิธีฌาปนกิจศพตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก ถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจ ที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอน เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก ประจำใจพวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติทหารเกียรติยศยามปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดปลงด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ ยามศึกรบปกป้องภัยผ่าน อริพ่ายเราทหารแกล่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อทรนง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทยทหารผ่านศึกทุกวันนี้ซาบซึ้งพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ น้อมใจคำนับ ด้วยเกล้าทหารผ่านศึก โลกได้ จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง